โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ เอาครับโดนเขาหน้ามนฉันโอ้ยลงไปนั่งแล้วฝ่ายแดง เอาเป็นว่าฝ่ายน้ำเงินครับจะเพชรบุญช่วยเอาชนะน็อกไปในยกที่สามที่สามนั่นเองนะครับผม
ซุปเปอร์เทนครับก็เพชรบุญช่วย
เอาละครับยกที่สามจะปล่อยตัวครับ ของมวยคู่ที่สองฝ่ายแดงซุปเปอร์เทนสอจิตพัฒนาน้ำเงินเจ้าเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมแดงกทมน้ำเงินสปปลาว ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับคู่นี้ฝ่ายแดงเคยชนะมาครับล่าสุดที่ละที่รังสิตแห่งนี้ครับวันนั้นมาแทนด้วยกันทั้งคู่ เอาราคาเสมอน้ำเงินครับตั้มตีแล้วตอนนี้ เอาละครับ เบรกไว้ฝ่ายแดง ซุปเปอร์เทนต่อยซ้ายเอาครับเพชรบุญช่วยของตี เอาเพชรบุญช่วยเตะซ้ายโอ้ยเตะซ้ายเอ้าโอ้ย เอาราคาเสมอน้ำมันอย่างเดียวตอนนี้ เอาครับไล่แขนสู้นะ ต่อยโอ้ยซ้ายเอาละครับเพชรบุญช่วยแทงซ้ายตีขวาโต้เอาเลยเขาตอนนี้มึงตีกูตีตี โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ เอาครับโดนเขาหน้ามนฉันโอ้ยลงไปนั่งแล้วฝ่ายแดง เอาเป็นว่าฝ่ายน้ำเงินครับจะเพชรบุญช่วยเอาชนะน็อกไปในยกที่สามที่สามนั่นเองนะครับผม